กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลกาเอลโอ Game memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึงครับผมอ้าวไม่มีให้กดจัดจะปองแล้วเหรอเออ มาดูต่อเลยดีกว่าเนาะเพอเจออะไรของผมก็ไม่รู้เนี่ย อือหือ Well, this is an ครับผม Emperor Battleship or alright โอเคอือฮึ คือว่าแค่เห็นไกลๆก็รู้อยู่แล้วป่ะ <laughs> ผมแบบฮะ ก่อนนั้นนะครับผม เรือเหาะของไอ้นี่ครับ ของโครโนสเนาะ อือฮึ My sensor are not showing any sign of human life. Perhaps they are all escaped before the crash. ครับ ก็ไม่รู้สึกได้ถึงการมีชีวิต ครับ คิดว่าน่าจะหนีไป คนน่าจะแบบสละเรือไปก่อนแล้วอะนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นครับ อือฮึ อือฮึ Open in a ฮะครับผมก็คือเหมือนว่าโดนยิงโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ว่าแล้วทำไมเสียงมันดังจังวะอืม ไม่ครับผมก็คือมีรูอยู่นะ เราจะเข้าไปทางรูนะครับ น่าจะโดนยิงมานะ อืม อ่าฮะ interesting interesting อะไรครับ อือฮึ รู้ไหมว่านี่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเฮ้ยผมอ่านอะไรผิด I think I know what this อ้าวเฮ้ย คือน้องไปเข้าใจอะไรก็ไม่รู้ครับ เออ แต่ยังไงเธอกลับมาดีกว่า Traveling through the vortex cause อืม อือฮึ The contraction cause a space time to bend and freeze in place like what you see here. คือมันเป็นผลของการข้ามเวล มันเป็นผลของการข้ามมิติอะ น้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เข้ามาแล้วมันเกิดผลของ การเบี่ยงเบนของมิติอะทำให้ช่วงเวลามันหยุดนิ่ง ไม่แน่ใจว่าหยุดนิ่งทั้งลำเลยไหม หรือหยุดนิ่งแค่บางส่วน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ย Traveling through vortex cause chronon to mutate and contract อือฮึก็คือการข้ามมามันส่งผลเนาะ ก็คือแบบเหมือนกับบางที่ก็มีความดันอะไร ไม่คงที่อะไรเงี้ยนะ เออ อ่าฮะเบน แล้วก็การข้ามมิติเบี่ยงเบน and frozen in place like what อืม ก็คือมันเป็นผลของมิติเบี่ยงเบนน่ะแหละเออเอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาง่ายๆอืม อือหือ Whatever it is we gonna find some way to get past โอเค ก็นะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาข้อเดี๋ยวก็รู้เองเนาะเออ Well this is all you need to know then อ่ะฮะ That is easy. เหรอ So everything all jumped up right ฮะอ่าฮะ But time itself seem to have flowing as it's supposed to. Jumbo Jumbo ก็คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมัน บิดเบี้ยวไปหมดเลยเออแต่ว่ามีแค่เวลาเท่านั้นที่ยังไหลอย่างเดิมอยู่ If you are study your space-time theory like I have อันนี้บอกเลยว่า ผมไม่ค่อยเข้าใจ มันเป็นข้อมูลเกี่ยวกับนี่นะเนาะแอสเทียบอกว่าถ้าเกิดเธอน่ะ ศึกษาเกี่ยวกับ การ ระบบกาลเวลาเหมือนกับฉันก็จะเข้าใจ แต่ว่าผมเองก็แบบ การ ไอเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ profound นะ มันค่อนข้างที่จะแบบ ละเอียดอ่อนอ่ะ อืมครับ อันนี้ผมแบบไม่แน่ใจเลย เออ อือหือ then no that the solution is simple เหรอ It's also help it จิต ครับ อืม โอเค อือหือคือผมไม่ได้เตรียมใจมาว่าจะได้เจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ <laughs> มาเจอกับความรู้เรื่องมิติกาลเวลามาเต็มๆเลย โอ้โห อือหือ อืม we have this อ่าฮะอ่าฮะ Here I go อ่าฮะ Just a little touch here, some feeling here.
อะไรอะ ฮะ จริงเหรอเนี่ย ก็คือน้องอ่ะ คือเชี่ยวชาญการด้านทางด้านมิติกาลเวลาครับ น้องเลยเข้าใจว่า เออ มันเกิดเหตุ มันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง แล้วน้องก็แบบว่าเหมือนกับว่า ทำอะไรบางอย่างให้ มิติมัน กลับมาเสถียรเหมือนเดิมอ่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามัน ไอ้เครื่องบินลำเนี่ย เครื่องบินรบลำนี้มันผ่าน ความไม่เสถียรของกาลเวลามา เออ แต่ว่าน้องอ่ะสามารถทำให้มันกลับมา เสถียร อย่างเดิมได้ ซึ่งโคตรเทพบ้าไปแล้ว อือหือ ก็นะ น้องบอกทำอย่างนี้นะนิดนิดนิดอย่างงู้นอย่างนี้หักมุมนิดหน่อยเรียบร้อยเสร็จ <laughs> simple จริงเด็ my dear something I เหรอ อ่าฮะ touchy feeling in อะไร ครับ อือฮะ อืม ครับผม คือ ชื่อมันสองแง่สองง่ามนิดนึงนะ คือเนี่ย Touchy Feely Principle การจับ ฟรีนี่คือการจ่ายราคาใช่ไหม จะตั้งชื่อมันยังไงวะเนี่ย Touchy ก็คือการจับเนาะ Feely ก็คือการแบบ จ่ายราคานะ มันไม่ใช่ FREE ที่แบบว่าฟรี แต่นี่มันเป็นฟรีอ่ะที่แบบว่าต้องจ่ายเงินอ่ะ เออ แบบ คือในหัวผมอ่ะ ผมเข้าใจคำคำนี้เลยไง แล้วมันออกไปสองแง่สองง่ามมาก แต่ผมดันเอามาพูดเป็นภาษาไทยไม่ออกเนี่ย เหมือนมันติดอยู่ที่ปลายลิ้นอ่ะ แต่มันพูดไม่ออกเว้ย โอ้โห เซ็งมาก แต่นั่นแหละ ถ้าเกิดใครไปออกก็นั่นแหละนะจะเข้าใจว่าเออทำไมมันถึงสองแง่สองง่ามเนาะเออ ผมพูดอะไรของผมอยู่วะเนี่ย กลับมานี่ดีกว่า <sighs> we can work ครับผมเอลโดราโดบอกว่า เออเราค่อยไปเปลี่ยนชื่อ หรือตั้งชื่อกันใหม่ทีหลังก็แล้วกันนะ อือแต่ยังไงแต่มัน work เนาะเออมันใช้ได้ใช้ได้ Another win for science โอเคครับ อืม อ่าฮะอ่า if no if I would or that's I love science but I guess เนี่ย ครับ เอลโดบอกว่ามันก็ไม่รู้หรอกนะว่าทั้งหมดนี้ มันรวมไปถึงแบบเป็น วิทยาศาสตร์ทั้งหมดไหม แต่ที่แน่ๆคือเธอเนี่ยเทพมากครับ เออ ประมาณนั้น Either way นะครับ เออ ยังไงเถอะเราเข้าไปได้แล้วครับ เออ <laughs> So it's all this another stuff the same thing อ่ะ อือฮึ Or are they more like a creature native to whatever we อ่า ก็คือกำลังสง จะเดาทำไมวะเนี่ย ก็คืออยากรู้ว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมไหม หรือว่าเป็นเหมือนของที่นี่ที่มันแบบมีบางส่วนเปลี่ยนไป เฮ้ย เดี๋ยวก่อน actually be alive เหรอ เดี๋ยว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 ก่อน นี่กำลังพูดถึงอะไรเนี่ย นะฮะ be looking at unknown type of life native to เอ้ย จริงเหรอ มีสิ่งมีชีวิตเหรอเนี่ย มันคืออะไรนะ ไอ้ที่ไอ้ขาวๆนี่เหรอ หรือว่าอะไร ผมข้ามอะไรไปวะเนี่ย We have a way in so on other stuff the same thing ไอ้ other stuff เนี่ยคืออะไรวะ กำลังจะถามว่าเออของที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะเป็นเหมือนของที่เรารู้จักไหม หรือว่าจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับที่เราเห็นมาเหรอ เออ ทำไมไม่พูดให้มันเคลียร์หน่อยวะเนี่ย หรือว่าภาษาอังกฤษมันเคลียร์แต่ว่าผมดันแปลไม่ถูกเอง ไม่เข้าใจไปเองเหรอ ไม่รู้สิเออ Judging from all the whole I think you are right we won't know for sure until ขอบใจ ขอบใจเลย สรุปก็คืออย่าเดาครับ เข้าไปดูเลย <laughs> อืม ขอบใจเลยโอ้อ้าว อ่า โอเค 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 เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย consume อ๋ออ๋ออ๋อที่พักผ่อนนะเนาะ โอ้คิดว่านะ หรือไม่ก็ที่เปิด vortex ครับ ประตู เข้าไม่ได้ขอบใจ โดรน โอ้ ประตู ไม่ใช่ ไอ้เมื่อกี้ประตูเป็นที่ไอ้นี่ ไป map ไอ้นี่ ไป map ที่มี monster เยอะๆเอ้ย ไม่น่าวิ่งกลับมาเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ อือหือ เอาจริงดิ อือหือ อือหือ ถามจริง เสียงเพลงเปลี่ยนเลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมน่าจะวาร์ปไปตรงนี้ได้แล้วนี่ โอ้หมดกัน เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มัน resist ต่อไฟ ถ้าเกิดผมใช้ Paper Tiger เออ ทำไมผมถึงไม่ใช้ Paper Tiger วะเนี่ย ลืมอ่ะลืม ถ้าเกิดใช้ Paper Tiger นี่ ชนะแน่นอนนะ เฮ้ยทำไมมันนานจังวะ โอ้โห แหลกเลย โอ้โห แหลกยาวเลยครับ เสียงเพลงเปลี่ยน อือหือ อะได้อะไรมา ต้องเอาอันนี้ไปเปิดประตูหรือเปล่านะ น่าต้องเอาไปเปิดประตู เรียบร้อย โอเค เอ๊ะ อะไรเนี่ย Pass is block same stuff with all ครับ อ๋อไอ้ stuff ที่มันพูดมานี่คือไอ้สิ่งของพวกนี้ก็คือไอ้เหลี่ยมๆนี่นี่เองเหรออ๋อ อืม สรุปก็คือไอ้เหลี่ยมๆพวกนี้มันมีชีวิตด้วยเหรอ อืม By the density it looks like it looks to be something completely different อ้าวI try doing touchy feeling it didn't do anything เอาเลย We gonna have to find another way ครับ ก็คือนะ ก็นะ ก็มันไม่ใช่สิ่ง มันไม่ใช่แบบเดิมอ่ะ กับที่อยู่ด้านนอกครับ น้องใช้วิชามือ ของน้องไม่ได้ ต้องไปหาทางอื่น ประมาณว่าขอบใจมาก อ่าฮะ อันนี้มันหนาเกินไปครับ ดูเหมือนว่าจะใช้ดาบตัดไม่ได้นะ ขอบใจมากเลย สรุปก็คือต้องไปหาทางอื่นอยู่ดีอ่ะ อืม ระเบิดอ่ะ เวปเป้นครับ ขีปนาวุธ บูลเลต อ่าฮะ ใช้ได้ไหมเนี่ย ก็จะ มา เดี๋ยวก่อนใส่เข้าไป <laughs> modify เรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับ สงสัยพัฒนาเป็น5ดาวแน่นอนเลยเนี่ย This stuff is dangerous อ่าฮะ so don't go around shooting ครับ ครับ That's it all we gonna this one so let's อือฮึ ครับผม แล้วตอนนี้มีลูกเดียวเนาะ อือฮึ Well, if you are all find it helpful for me to have, then I suppose I will just have to be careful อ่าฮะ Let me know when you need อ่าฮะ ครับ อือฮึ เรียบร้อยครับ ก็ครับ เพิ่มความสามารถ เอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย เพิ่มความสามารถในการยิงระเบิดมาแล้ว นะ วคบูม แล้วทำไมทุกคนต้องหัวเราะกันด้วยวะเนี่ย งงมากเลย มีอะไรให้หัวเราะ เอ้า เกือบแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เยี่ยมมาก ตัดตาดดตาด นี่คือ แคท แคทเหรอ หูมันใหญ่เกินไปไหมวะเนี่ย อ่าฮะ It seems to be given off a mysterious energy จริงดิ ตุ๊กตาแมวนี่มีพลังอะไรแปลกๆออกมาด้วยเหรอ โอ้โห โห โคตรไกล ทำไมมันไกลอย่างนี้วะ ทุกคน ไกลอย่างนี้ ผมว่าผมปิดไลฟ์ไปก่อนดีกว่า แล้วไว้ค่อยมาเจออีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม เอ้ย โอ้โห ดูเหมือนจะต้องเสียเวลาสักพักหนึ่งเลยเนี่ย ล็อกอีกแหละ ขอบใจเลย โอเคครับ แล้วไว้เจอกันเนาะ